กด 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 กด
เอาสิเอาสิเอาสิกัดแล้วกัด
อืม
เออ เออ เออเฮ้ยสะพานนี่นะ กดสิ
กดแล้ว
อันไหนเล่า
นั่นนั่นเซนเซชันเอ้ย ขวามือ
เอาสิ สองคันซ้อนครับ งัดอย่างเดียว ขนาดปันนี้นี่เลย งัดมาเลยวะ ขนาดปันนี้กูงัดมาเลย เราตักกัน หนึ่งตัวครับ มาแล้วครับ ตัวที่สองครับ ฝนตกนะครับ โอ้โห ฟับ เฮ้ยกินสองคันพร้อมกัน